เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวคุณหมิงเมืองไทยอยู่ที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตั้งแต่สมัยวัยเด็กของผมนะครับ มันจะมีอะไรให้เราได้ดูบ้างนะครับ จะมีความเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูไปกันเลย
ค่ะสำหรับที่แรกที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวเลยนั่นคือ ล่องแพนะครับอ่างเก็บน้ำน้ำปวนนะครับ เดี๋ยวไปดูซิครับว่ามันยังจะคงมีอยู่หรือเปล่านะครับ นี่คือถนนที่เข้ามาอ่างเก็บน้ำนะครับ
และนี่ก็คืออ่างเก็บน้ำปวนนะครับที่ผมกับเพื่อนๆมาล่องแพกันสมัยตอนเรียนมัธยมนะครับ ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีแพให้เรานั่งนะครับ ให้เราเช่านั่งเข้าไปนะครับ แต่ว่าแพก็จะเป็น แบบเชือกให้เราดึงไปนะครับ ดึงไปเอาแพไปจอดไว้กลางน้ำแล้วเราสามารถเล่นน้ำได้ มีซุ้มอาหารให้เราซื้อเข้ามากินนะครับ ผมแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแพแล้วนะครับ เหลือแต่อ่างเก็บน้ำธรรมดานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นนะฮะคุณหมิงเมืองไทยเห็นเขาลูกได้ไหมครับนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูคุณหมิงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำปวนก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่มีแพแล้วนะครับ
สถานที่ต่อไปนะครับ วัดถ้ำโพธิสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ถ้ำโพธิสัตว์กันนะครับ ว่าจะมีความแปลกยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลย
เนี่ยครับทุกคนกับคุณลุงวัย 40 อย่างผมนะครับ ได้กลับมาย้อนรอยเที่ยว นะครับ ในสถานที่ท่องเที่ยวที่ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ หรือว่าเป็นเด็กๆนะที่ผมได้มาเที่ยวกันเป็นสถานที่เก่าๆครับที่ได้มากับเพื่อนๆ มันก็จะรู้สึก นะครับ อยากย้อนรอยถอยหลังนะครับ ไปเป็นสัก 16-17 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวัยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ สบายมีความสุขนะครับ ไม่ต้องคิดว่าจะหาเงินจากที่ไหนอะไรยังไง นะครับ เป็นช่วงวัยที่มีความสุขมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ สังขารโรยลา <laughs> ไปกันต่อครับ นี่ครับทุกคนผมเดินเข้ามาภายในถ้ำแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าเย็นมาก เย็นเหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตาน้ำนะครับที่น้ำไหลออกมานะครับ จากถ้ำว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือจุดที่อยู่ตรงหลังพระพุทธรูปพระประธานในถ้ำนั่นเองนะครับ ก็คือจุดนี้ครับ นี่ ไหลออกมาจากตรงนี้เลยนะครับ ไหลออกมาแบบอัศจรรย์มากนะครับผม แล้วมันก็จะไหลออกไปสู่ด้านนอกนะครับ เป็นลำธารเลยนะครับ ซึ่งน้ำไหลออกมาเย็นมากนะครับ แล้วก็ถ้า วันไหนที่น้ำไหลออกมาก็จะมีเด็กๆนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่วัดถ้ำโพธิสัตว์แห่งนี้นะครับ มีความแปลกมากเลยนะครับ น่าจะมีตาน้ำอยู่ด้านในนะครับผม นี่ก็คือวัดถ้ำโพธิสัตว์นะครับ ที่ผมมาในช่วงที่ผมยังเป็น วัยรุ่นนะครับตอนนี้เป็นคุณลุงแล้วนะครับ คุณลุงวัย 40 ครับผม แผนที่ท่องเที่ยวครับทุกคน นะครับ มาวัดโพธิสัตว์นะครับ ที่เดียวเราสามารถเที่ยววนเป็นเขาวงกตตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมีภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องนะครับ มาถ่ายทำนะครับที่สถานที่แห่งนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาคนเดียว อยากพาทุกๆคนเข้าไปดูนะครับ แต่ว่ามาคนเดียวกลัวครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีเพื่อนมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ ว่าสถานที่ต่างๆนะครับ เหล่านี้นะครับถ้ำต่างๆมีความงดงามมากนะครับ แล้วก็มีหนังหลาย ๆ เรื่องนะครับ เข้ามาถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นองค์บาก2อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาถ่ายทำแต่ว่าผมอยากจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ แต่ว่าวันนี้กลัวมาคนเดียวนะครับ เอาเป็นว่าโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ว่าภายในถ้ำต่างๆนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับเพิ่งมี10กว่าแห่งเลยนะครับ มันจะมีความงดงามขนาดไหนอัศจรรย์ขนาดไหน โอกาสหน้าเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยววันนี้เราไปกันต่อเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะถึงน้ำตกสวนห้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปนะครับ น้ำตกก็กันตรงนี้นะครับผม
ถึงแล้วครับทุกคนน้ำตกสวนห้อม แต่ว่าบอกเลยตัวนี้รกมาก รกมากเลยทุกคน หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ เมื่อก่อนสวยมากเลยน้ำตกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูครับว่า มันจะสวยไหมแต่ว่าได้ยินเสียงน้ำก็น่าจะมีน้ำอยู่นะครับ น้ำตกสวนห้อมมีน้ำทั้งปีเลยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แต่บอกเลยว่าทางขึ้นแบบรกมาก เป็นหน้าฝนด้วยแหละครับ ทุกคน ก็เป็นน้ำตกที่ไม่ได้มีคนดูแลนะครับ มันก็เลยจะรกนิดนึง ถึงแล้วครับทุกคนน้ำตกสวนห้อมครับ นี่ด้านหลังผมเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้หญ้าขึ้นรกหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว สมัยก่อนผมมาเที่ยวกับเพื่อนจะ ถ้าเป็นน้ำตกนะครับ จะเป็นช่วงที่เป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็จะมาเที่ยวกับเพื่อนๆก็จะสนุกนะครับ เพราะว่าคนเยอะแล้วก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับ แต่ว่ามาช่วงนี้ยุงเยอะนิดนึงครับพี่ครับ นี่คืออีกหนึ่งสถานที่ครับที่ผมมาประจำนั่นก็คือสวนหินผางามหรือว่าคุณหมิงเมืองไทยนั่นเองครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ จุดนี้นะครับก็จะมีรถอีแต๊กนะครับหรือว่ารถอีแตนนะครับให้พวกเราได้เช่านะครับ แล้วก็พาขับไปเที่ยวนะครับบริเวณสวนหินผางามนะครับ ใครที่อยากจะมานะครับ ช่วงนี้ก็สามารถมาได้นะครับ ฝนตกเขียวขจีเลยนะครับ แต่วันนี้เงียบนิดนึงเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ผมพามาดูโดยรอบนะครับ อาจจะไม่ได้พาเข้าไป เดินดูข้างในนะครับ เพราะว่าวันนี้มีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะฮะแค่ ตรงนี้ก็พอนะครับ นี่สวยมากเลยครับทุกคนนะครับ เมื่อก่อนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนๆนะครับ ก็สนุกดี นะครับ แต่วันนี้มาคนเดียว นะครับ ผมก็เลยพาทุกคนนะครับมาดูแค่บรรยากาศนะครับ โดยรอบเฉยๆกันละกันนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศอื่นๆนะครับว่า ในช่วง ในศูนย์บริการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรให้เราได้ดูกันบ้างนะครับ ในช่วงนี้ อีกหนึ่งจุดเลยนะครับ ทุกคนนั่นก็คือน้ำตกเพียงดินครับที่เป็นน้ำตกมีน้ำตลอดปีเลยนะครับ หลายๆคนถ้าอยากคลายร้อนหรือว่าอยากจะมานั่งชิลๆกับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถมาเที่ยวที่น้ำตกเพียงดินตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันครับ วันนี้มาน้ำค่อนข้างใสเลยนะครับ ทุกคน ถ้ามาช่วงที่ฝนตกแรงๆนะครับ น้ำอาจจะเป็นสีโอวัลตินนิดนึงนะครับ แต่วันนี้น้ำใสเลยนะครับ และนี่ก็คือทางลงน้ำตกของเรานะครับ แต่น้ำตกมีความชันนิดนึงนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ น้ำตกเพียงดิน นะครับว่าจะเป็นน้ำตกที่ต้องลงไปดูนะครับ ผม นี่คือน้ำตกนะครับ ชั้นที่1นะครับ ชั้นบนสุดเลยนะครับ ขับรถเข้ามาแล้วไปต่อไม่ได้ทุกคน นะครับทำไมถึงไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำไมผมถึงขับรถไปต่อไม่ได้ ก็เพราะสภาพข้างทางเป็นแบบนี้ครับ นี่เลย ขี้โคลนทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็เลยไม่กล้าขับเข้าไปนะครับกะว่าจะพาทุกคนนะครับไป ดูบรรยากาศนะครับของสวนหินผางาม โดยรอบนะครับว่า บรรยากาศ ที่มันเป็นแบบจุดไคลแม็กซ์ของสวนหินผางามของที่นี่เลยเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ตรงไหนที่เขาเรียกว่าสวนหินผางาม แต่ว่าไปไม่สำเร็จครับทุกคนเพราะว่า ถนนเป็นแบบนี้ครับ ไปไม่ได้ เดี๋ยวดูแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับผาบ่อง ที่เขามาถ่ายทำหนังเรื่ององค์บาก2กันนะครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับทุกๆคนสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในวัยเด็กของผมนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็คงจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าจดจำของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นตามหลักเกณฑ์ของธรรมชาติสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ